ผู้คนพากันเรียกขานว่าคำชะโนด2รูปปั้นขนาดใหญ่ขององค์ปู่อนันตนาคราช เรื่องราวปาฏิหาริย์ระหว่างการก่อสร้างองค์ปู่อนันตนาคราช ถ้ำจำลองขอพรพญานาค5เสียน
สวัสดีครับ เรื่องเล่านาคาในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปยังพุทธอุทยานวังน้ำเขียว สถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคำชะโนดแห่งที่2ที่สายพญานาคทั้งหลายไม่ควรพลาดครับ
พุทธอุทยานวังน้ำเขียวหรือชื่อเรียกติดปากในกลุ่มชาวบ้านและนักท่องเที่ยวว่าคำชะโนดวังน้ำเขียวหรือคำชะโนดแห่งที่2ตั้งอยู่ในตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา เมื่อคุณผู้ชมเดินทางมาถึงภายในพุทธอุทยานวังน้ำเขียวสิ่งแรกที่คุณรู้สึกและรับรู้ได้คือความสงบร่มเย็นเพราะภายในพุทธอุทยานวังน้ำเขียวปกคลุมไปด้วยต้นชะโนดและต้นไม้สูงใหญ่นานาชนิด ก่อนจะพบกับความยิ่งใหญ่ตระการตาขององค์ปู่อนันตนาคราชรูปปั้นขนาดสูงใหญ่ตั้งเด่นเป็นตระหง่านสีสันสวยงามอยู่กลางน้ำ โดยขนาดของรูปปั้นองค์ปู่อนันตนาคราชมีความสูง6เมตรและมีขนาดลำตัวยาว26เมตร ผู้คนนิยมขอพรในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภความรักหน้าที่การงานหรือเรื่องใดๆก็ตามที่ต้องการให้สุขสมหวังให้ภาวนาตั้งจิตให้มั่นเพื่อขอสิ่งนั้น และให้นำมือไปลูบลูกแก้วที่หน้าองค์ปู่อนันตนาคราช หลังจากนั้นเดินวนขวาไปตามลำตัวขององค์ปู่อนันตนาคราชเป็นจำนวน3รอบหากโชคดีก็จะได้ในสิ่งที่ตนเองปรารถนาว่ากันว่ามีหลายคนได้ในสิ่งที่ขอบ้างก็ได้โชคลาภพบแต่ความโชคดีถูกหวยรางวัลเล็กใหญ่นับครั้งไม่ถ้วน
และสาเหตุที่พุทธอุทยานวังน้ำเขียว มีการสร้างองค์ปู่อนันตนาคราชขนาดสูงใหญ่ เป็นเพราะว่าอาจารย์ต่อได้มีนิมิตเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทับอยู่ณสถานที่แห่งนี้ และได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าเป็นผู้ใด และได้คำตอบมาว่าเป็นองค์ปู่อนันตนาคราช อาจารย์ต่อจึงได้สร้างรูปปั้นขนาดใหญ่ขึ้นมาณที่แห่งนี้ครับ
ทั้งนี้ขณะก่อสร้างยังมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมางานบวงสรวงบูชาของผู้คนที่มีความเชื่อในองค์ปู่อนันตนาคราชซึ่งมีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าเพียงไม่กี่วันแต่กลับมีผู้เข้าร่วมงานบวงสรวงอย่างล้นหลามเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศของประเทศ ซึ่งนั่นเป็นเพราะความเคารพศรัทธาที่มีต่อองค์ปู่อนันตนาคราช จึงทำให้ผู้คนเดินทางมาพร้อมเพรียงกัน ราวกับว่าผู้คนสัมผัสและรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ขององค์ปู่อนันตนาคราช ภายในพุทธอุทยานวังน้ำเขียวด้วยตัวเอง นอกจากนี้ภายในพุทธอุทยานวังน้ำเขียวยังมีจุดสักการะบูชาอีกหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุม พระศิลาเทวาปฏิมากร และพระบรมสารีริกธาตุ 69 องค์ ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารไม้ อีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้คือถ้ำจำลองที่ภายในตกแต่งอย่างสวยงามมีลักษณะเป็นถ้ำใต้บาดาล ด้านในมีรูปปั้นของพญาศรีนคราบาดาล หรือแม่ย่าศรีเมือง มารดาของพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช โดยเศียรทั้ง 5 สามารถขอพรในเรื่องต่างๆได้ดังนี้ เศียรที่ 1 เรื่องความรัก เศียรที่ 2 เรื่องการงานอาชีพ เศียรที่ 3 เรื่องค้าขาย เศียรที่ 4 เรื่องสุขภาพ เศียรที่ 5 เรื่องโชคลาภ ใครปรารถนาต้องการขอพรในเรื่องใดให้เลือกขอพรในสิ่งที่ตนเองต้องการตามเศียรของพญาศรีนคราบาดาล
พุทธอุทยานวังน้ำเขียวเปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ใครที่มีจิตศรัทธาสามารถเข้าไปสักการะขอพรองค์ปู่อนันตนาคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆภายในได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็อยากจะทิ้งท้ายไว้กับเลขเด็ดโชคนาคา
และในท้ายรายการนี้เรามีเลขเด็ดโชคนาคามาฝากคุณผู้ชมครับ เพียงแค่คุณผู้ชมตั้งจิตอธิษฐาน แล้วกดหยุดจากตัวเลขที่วิ่งอยู่นี้ กดหยุดที่เลขไหน เลขนั้นจะเป็นเลขเด็ดโชคนาคาครับ